สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย ผมเป็นฟิลิปเองจำได้ไหมวันนี้เรามาอยู่ที่หน้าออฟฟิศของเราเอง แล้วมีเจ้าสกังปลอมที่เป็นตุ๊กตาน่ะนะ เราจะมาทำอะไรกับมัน อยากรู้นะเหรอ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆงั้นมาฟังแผนกันเลย วันนี้เอลิสกับคริสตันนั้นเขาจะออกไปทำธุระข้างนอกกัน ซึ่งเราก็ได้คิดแผนเกี่ยวกับสกัง สกังเป็นสัตว์ที่ป้องกันตัว ด้วยกลิ่นที่มาจากของเสียของมันเอง นั่นคือข้อเสียของมัน เราจึงจะนำข้อเสียนั้น มาประยุกต์ใช้กับแผน เราจะเอามันไปยัดใส่รถของเอเลียสที่จะขับไป และนั่นก็คือรถของเอเลียสเราก็ได้ยึดเป็นที่เรียบร้อยเขาจะเป็นคนเข้าไปด้านหลังของรถ พร้อมปล่อยของเสียที่บรรจุใส่ขวดสเปรย์ฉีดอยู่ภายใน เอเลียสก็จะสงสัยว่ากลิ่นอะไรนะเหม็นจังเลย ใช่วันนี้ข่าวรับบทเป็นสกัง เราไปเริ่มแผนกันเลยดีกว่านะ ปิดช่องระบายอากาศของรถ เหตุผลที่เราต้องปิดง่ายๆก็คือเมื่อกลิ่นระบายออกไม่ได้แล้ว เอเลียสกับคริสตันจะต้องทนอยู่กับความเหม็นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปิดมัน ทั้งคันกันเลยละ คือผมเออไม่ได้เรียนจบช่างมานะ แต่ผมมีคนที่มีความสามารถนั้นนั่นก็คือข่าวของเรานั่นเอง ความผิดเป็นของนายแล้วอ่ะเฮ้ย เออเฮ้ยเราต้องแงะเลยใช่ไหมใช่แล้วมันมันจะไม่พังเหรอคิดซะว่าไม่ใช่รถนายก็แล้วกันถึงพังก็เออเราไม่รับผิดชอบอยู่แล้ว เออเฮ้ยแล้วไม่มีกี่ที่เนี่ยน่าจะทั้งคันเลยแล้วก็น่าจะมีด้านหลังด้วยเฮ้ยมันจะจะหลุดแล้ว
เออเนี่ย ว้าว
มันมันหลุดออกมาเป็นชิ้นเลยเฮ้ยฉันว่าต้องเอาการติดแล้วล่ะคงต้องงั้นน่ะ ถ้าเอลิสดูอยู่นะฉันจะบอกว่าฉันจะบอกว่าจะไม่ได้ทำ อ่ะเอ้ย โอ้พระเจ้าช่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันคือหน้าที่
เฮ้ย
ฉันว่าข้างหลังมันต้องมีแน่เลยเจ๊เข้ามาเป็นลูกมือให้กับเราขอมาทุบดิมันนะฉันว่าจะไปดูข้างหลังดีกว่ามันจะต้องมีแน่เลย โอเคโอเคนี่ไงช่องแอร์ข้างในเออ เรียบร้อย แล้วเออตรงนี้มันหายไปไหนใครขโมยไปเหรอเดี๋ยวนะนี่มันนี่มันขนไก่เขาขี่ชนเล้าไก่ตอนเมาหรือเปล่าเนี่ย ขนไก่ติดมาเต็มเลยโอ้พระเจ้าช่วยด้านนี้ก็มีเอ้ยนายต้องถอดตัวนี้ออกอ่ะเออตัวนี้ใช่ไหมตกลงปิดช่องลมหรือว่าอะไรกันแน่เนี่ยนายให้แจ็คถอดอะไรออกไปอ่ะเฮ้ยเอาไปทิ้งไหนก็ทิ้งเลยเออนี่นี่นายจะให้ฉันทิ้งเลยเหรอก็คงเออจะต้องอย่างนั้นอ่ะงั้นก็ได้ไปนู่นเลย นายโยนไปตรงนู้นทำไมก็บอกว่าทิ้งเลยก็ทิ้งดิใช่ไหมล่ะเอเลียส
เฮ้ย
ถึงเวลาของสกังน้อยแล้ว ขอโทษน้องชายอันนี้สกังของนาย โอเคเดี๋ยวฉันจะเอากุญแจไปไว้ที่เดิมขอให้โชคดีหวังว่านายจะทนกินได้
ก้าวขาลากแล้วขึ้นรถไปเร็ว
โอ้มาแล้ว
ชักเลย
ไม่เป็นไรหรอกหน้าไม่สายหรอก
เข็มขัดนะครับมารัดอกไม่ใช่รัดหำรัดหำทำไม
เพราะฉันดู YouTube มาก็ทำแบบนี้อ่ะ
เอาไปไปกันเลยดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปแวะข้างทางซื้อข้าวหลามกินสักสองบ้องดีไหมน่าจะแซ่บไปหลีละ สองขีดอืมย่ำย่ำย่ำเอามาดูดกันนะรถนี่แหละ
ให้ผิดหวังจริง
แน่นอนอยู่แล้ว เฮ้ยรถฝั่งขวาเก่าวะ
ไอ้ใจใจใจเย็นหน้าใจใจใจ
เฮ้ยนี่คือสเปรย์ที่ทำให้เหม็นนะ
เฮ้ยแล้วมาชวนมาดูดบ้องด้วยกันเอาไหมขับรถแบบนี้ไปปั่นจักรยานให้ลูกดีกว่า เฮ้ยมันฝนตกเปล่าวะ
ฝนนั่นแหละมันจะมาตกในรถเอเลียสตุ๊กแกมันเยี่ยวหรือมั้ง
เขาก็ไม่เคยเลี้ยงตุ๊กแกในรถนะถึงกูจะเมามากแค่ไหนก็ตาม กลิ่นมันมันเหม็นว่ะเดี๋ยวกูตรวจดับกลิ่นฮะนะเวลาตรวจกูหอมอ่ะแล้วมันจะขี้ออกมาด้วยนะ เฮ้ยคิดตันมึงแข็งใจไว้ก่อนนะกูไม่อยากพาไปโรงพยาบาล โอ้ แม่ยับหมาตายในรถหรือเปล่าวะโอ้พระเจ้าช่วยกินแรงขึ้นเรื่อยๆ
รถนายได้ทำความสะอาดบ้างไหมเนี่ย
ทำดิกูยัดรถใส่เครื่องซักผ้าตลอด
แต่มันเหม็นมากเลย
มึงยังไม่คุ้นกลิ่นหรือเปล่าหมาคนข้างบ้านมาขี้ใส่หน้าบ้านกูทุกวันกูจะรู้สึกหอมเลยนะมึงควรทำความคุ้นชินแล้วล่ะ
เออคงจะเป็นอย่างนั้นหรอมั้งฉันอาจจะยังไม่คุ้นก็ได้
เออนั่นมึงจะอ้วกอีกแล้วเหรอวะว่าไม่ใช่แล้วกูว่าต้องเมาแอร์รถแน่นอนมึงอะ
ไม่ใช่เออฉันว่ากลิ่นมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะ
กูว่ามึงกลิ่นปากมึงแปรงฟันมาละฮะมึงให้แปรงฟันหน้า ออกจากบ้านมึงอาบน้ำมามานะฮะ
ไม่ไม่ฉันฉันฉันแปรงฉันฉันแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำ
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไง
กลิ่นมันอยู่ในรถนายเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วมันจะอยู่ไหนอ่ะ
มึงอาบน้ำคลองแล้วเป็นแบบนี้กินนี่หึงขี้เป็ดละมึงอะ
มันคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าจะไปโดดน้ำคลองกับเด็กแล้วก็บอกว่าอาบน้ำ
ก็ฉันคิดว่ามันสะอาดอยู่นะถึงมันจะมีเป็ดลงไปลอยเล่นกับไก่ก็ตามเถอะ
นะกูว่าแล้วไง
แต่ทำไมฉันได้กลิ่นข้างหลังอ่ะ
กูว่าเราต้องเปิดหน้าต่างแล้วล่ะ
เอเลียน
เฮียก็ไม่เย็นนะดูเลยเฮียก็มันหลับเพราะมันตื่นขึ้นมาเป่าให้กูดิ อีตันมึงใจเย็นไว้
ฉันจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่ามาตามเรากูนะว่า รถดูดซ่วมมาขี่ใกล้กูอีกว่าเหม็นเหม็นแบบผิดปกติแล้วนะ
ปิดปิดปิดกระจกปิด
แม่งอ่ะรถยางผ่านไปอ้วกก่อนแล้วอีตันอีตันมึงมึงเบาๆนะเบาๆอีตันมึงมึงพอละมึงไม่ต้องอ้วกหรอก
ฉันต้องการอ้วก
อีตันกูขับรถไม่ได้มือกูติดเนี่ยอีตันมึงอ้วกฝั่งนั้นดิวะ หรือว่ากูอาจจะแอบขี้มาในรถนะขอโทษด้วยแล้วกัน
ฉันว่านายแหกโค้งลงน้ำดีกว่าล้างรถพอดีเลย
มึง มึงจะบ้าละ
ฉันฉันเหม็นจนจนปวดหัวแล้วนะถ้าว่าจะขอนอนสักหน่อยนะ
อีตันตัวนั้นมันมีขวางมานอนมานะ มึงป่วยมาบอกมานะ
จะมาป่วยตอนขึ้นรถไหนนี่แหละ
กูว่าเราเป็นชาวล็อกได้เลยนั่นนะ เฮ้ยเสียงอย่างได้หรอกวะ
ถ้าฉันไม่เงินน่าจะจะโบกแท็กซี่ตรงนี้แล้วก็หนีจากนายเลย
ฮะอะไรนะมึงคิดว่ากูจะอยู่หรอวะ
ขอยืมถุงเท้าอ้วกหน่อยนะ
อ่ะได้เลย
นี่มันอาการหนักกว่าเหล้าขาวนะ
พี่ตันมึงอ้วกรีบอ้วกเลย โอ้มันมันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยกีตันอ้วกมึงอ้วกไปโดนถุงเท้ากูอะ
ขอโทษ
อย่างกับคนเมา
ฉันไม่ได้กินเหล้ามานะ
กีตัน หัวพระเจ้าชุกจะอ้วกตาม
ฉันเสียดายอาหารที่ฉันกินมาเมื่อเช้าอ่ะ
แต่มึงเสียดายก็เก็บไว้หมากินที่บ้าน ไอ้คิตันตาย ตายตายกูตาย มัดถุงอ้วกไม่ได้ดีเลย ว่ากูควรขับรถลงคลองเพื่อล้างสักหน่อยก็ยังดีนะ กูว่าหาอะไรปิดหน้าไว้ก่อนดีกว่ามั้ง เฮ้ยกูว่าแผนนี้ได้ผลว่ะกินรถลงนะ
จะว่าจะตายเพราะหายใจไม่ออกนั่นแหละ
กูว่าเราควรสูดดมมันหมดช่วยๆกันนะ
จะว่าจะขอไปเช็คข้างหลังหน่อยนะ
มันไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง อีตันอีตันกลับมากลับมามึงจะไป
ฉันต้องดูให้แน่ใจอ่ะ
มึงเข้าใจไหมว่ากูมองรถข้างหลังไม่เห็นมันจะเลี้ยวแล้วเนี่ย อีตันอีตันกูจะตามเพราะความนั้นไม่ไม่ไม่ใช่กลิ่นแล้วนะ เดี๋ยวเรารีบกลับมา
เอาเฮ้ย
มันใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
ผมจะเอาหางสกังโผล่ขึ้นไป
เจออะไรเปล่าวะ
ไม่รู้สิจะไม่เจออะไรเลยนะ
งั้นมันก็มองหลังให้กูแล้วกันนะ
โอ้โหพระเจ้าช่วยเอเลียส
อะไรวะ
มีตัวสกังในรถของเราอ่ะ
ไอตัวกระป๋อมหางละลายน่ะเหรอ
มันต้องเป็นมันที่ทำกลิ่นเหม็นๆแน่
แล้วมันขึ้นมาได้ไงวะ
ไม่รู้มันอยู่หลังรถ
หมามึงคาบขึ้นมาบนรถกูใช่ไหมนะว่าเราต้องหาวัดแล้วปล่อยมันลงดีกว่า
มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ว่าจอดปั๊มไม่สักครั้งดีกว่า
ฉันว่านายจอดรถก็ไล่มันลงไปไหม
เออกูว่าควรทำเหมือนกันตั้งนานละหาที่จอดแล้วแล้วกัน
เฮ้ยสวยแล้วโผล่ขึ้นไปอีกทีแล้วกัน
มึงมึงเป็นเชี่ยอะไรนะ
สกังสกังมันมาแล้ว
เฮ้ยคิตันมึงกูขับรถกูกูขับรถอยู่
มันมันมันมาทั้งมันมันขึ้นมาทั้งตัวเลย
คิตันกูไม่ใช่ดอมเดอะฟาสนะวะมึงหยุดนะเนี่ย ไอ้คิตัน เออเออกูแหกโค้งขึ้นมามึงตายตั้งคันทำไงสกังมันจะมางานศพมึงไหม
มันมันยิ้มแต่ฉันอยู่อ่ะ
สกังพ่องยิ้มได้
จริงจริงๆนะไอ้เลียสต้องต้องต้องจอดแล้วล่ะ
แล้วนี่อะไรนะขับมาตั้งกองไว้มา
สกังแน่เลยฉันเห็นฉันฉันเห็นมันมันขึ้นมาแล้วมันก็ทักทายฉัน
คิดตัน
เชื่อฉันเชื่อฉัน
ฟังกูมึงเมายาล้างห้องน้ำแน่ๆเลยแล้วก็หลอนไปเอง
ก็มันอยู่ข้างหลังจริงๆอ่ะ
เอางี้เอางี้กูจะพาไปดูอุลตร้าแมนแล้วกัน ไหนดูหน่อยดิ
ดูเลยเนี่ย
ไหนสกังมึงอะ
มันอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
ไหนวะ
เดี๋ยวมันก็โผล่หางขึ้นมารอดูเลยอ่ะ
ไหนหางก็ไม่เห็นมีแต่หำไหนมันอยู่ไหนนะ มันไม่มีนะ กูอยู่ข้างหลังนู้นแล้วกันนะแล้วรอดูสกังมึงโอเคไหม
ล้วงลงไปเลย
แน่จะมึงกัดมือกูเลยวะไอ้สกัง อ้ามันกัดมันมันกัดแขนกูเกตันเกเกตันไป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 ซิงซิงซิงแล้วซิงซิงซิง
ให้ฉันว่าแล้วไงมันมันอยู่ตรงนั้นน่ะหาหาที่จอดดูนะ
จะจอดจอดจอดตรงนี้ละจะจอดแล้วถ้ามึงไม่จอดกูกูโดดจริงด้วยนะจะจะจอดข้างหน้าก็ได้
ฮะมาชิบหาย
คิตันเราเราเขามันจะกัดคอกูแล้วนะ แล้วแล้วประตูเปิดยังไงมันรถกูกูยังไม่รู้นะ เอาไงกับมันดีวะกูเตรียมไม้หน้าสามแล้วออกมากูฟาดแม่ง
เออจะจะฉันจะเป็นเป็นคนเปิดให้นะ เฮ้ยชิบหายแล้ว เปิดเปิดเปิดแล้วไอ้เลียส
มาเอามามึงมากูเสียสละไม้แขนผ้ากูแล้ว
ระวังนะไอ้เลียสมันเดี๋ยวมันโดดออกมานะมันอาจจะทำร้ายเราก็ได้อะ
มามึงมา
ฉันเออจะจะค่อยค่อยค่อยเปิดมัน
เออเจ้าหัดปะจ้า เออมันไม่ได้ข่าวนะวะ
เฮ้ยขอโทษน้องชาย
มานี่นะ